จึงติดข้องในสิ่งนั้น
สอบถามต่อเรื่อง ละชั่วทำดีทำจิตให้บริสุทธิ์นะคะ เอ่ออันนี้เป็นเป็นพุทธพจน์ใช่ไหมคะ แล้วก
ครับ
็ คำว่าทำดีเนี่ยค่ะ ละทำดีเนี่ยจะต้องเป็นทำดีที่ประกอบด้วยปัญญาด้วยใช่ไหมคะจะไม่ใช่ทำดี ทั่วๆไป
ก็อย่างที่อาราดาบทอุทกาดาบทเนี่ยก็มีความดีกุศลฌาน แต่ละกิเลสได้หรือเปล่า ก็เป็นตัวท่านที่ดี พออาราดาดาบทอุทกาดาบทเนี่ยความดีนั้นที่เกิดแล้วท่านก็สิ้นชีวิตไปพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเขาพินาศแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้ละกิเลสอะไรเลยเพียงแต่ว่าเขาสงบจากกิเลสเพราะความดีที่เป็นฌาน เพราะฉะนั้นความดีที่เป็นปัญญาทั่วๆไปหรือความดีทั่วๆไปละกิเลสไม่ได้ จึงไม่สามารถที่จะทำให้ถึงจิตบริสุทธิ์ได้ เพราะบริสุทธิ์ทุกอย่างต้องต่อเนื่องกันละชั่วทำดีจิตบริสุทธิ์มีศีลห้าดี ใครดี ก็ตัวเขาดี ก็ไม่ได้ละความเป็นเรา จิตก็ไม่บริสุทธิ์ ดีแค่ไหนก็เป็นเราอยู่นั่นแหละ ก็ละกิเลสอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องเริ่มจากความเข้าใจถูกเป็นเบื้องต้นทั้งหมดเลยพอเราเข้าใจถูกเป็นเบื้องต้นเนี่ย ทุกอย่างก็จะดำเนินไปตามครรลองของธรรมะซึ่งเป็นอนัตตา ก็จะรู้ความจริงว่า สิ่งที่เกิดเป็นทุกข์หมดเลย อะไรทุกข์ ธรรมะที่เกิด ไม่ใช่เราทุกข์ เห็นเกิดแล้วก็ดับเป็นทุกข์เสียงเกิดแล้วก็ดับเป็นทุกข์ โกรธเกิดก็ดับก็เป็นทุกข์ ไม่ใช่เราทุกข์ธรรมะเกิดแล้วดับเป็นทุกข์ นี่คือหนทางที่จะ ละชั่ว คือละความไม่รู้และละกิเลสอื่นดีเกิดคือปัญญา ละความไม่รู้จิตบริสุทธิ์ขึ้น ไม่งั้นดีทั่วๆไป ก็ไม่ต้องมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นใช่ไหมครับ ความดีก็มีอยู่แล้ว ต้องมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นใช่ไหมครับ ความดีก็มีอยู่แล้ว แต่ไม่ได้เป็นความดีซึ่งเป็นพุทธะคือปัญญาความเข้าใจถูกในอริยสัจสี่คือความจริงในขณะนี้
คือถ้าเรามีความเห็นถูก ก็ละชั่วแล้วอย่างนั้นถูกไหมคะ
แน่นอนครับเพราะชั่วคือความเป็นเราถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
และความไม่รู้ก็เป็นชั่วไหมฮะ
ถ้าไม่รู้
ขณะความไม่รู้ก็เป็นชั่ว
เดิมที เดิมทีก็คิดแค่ว่าไม่รู้ก็คือไม่รู้แค่นั้นแหละไม่ชั่ว ถ้าชั่วก็คือต้องคิด
ต้องโกรธ
ต้อง
ต้องติดข้องใช่ไหมครับ
ค่ะต้องโกรธหรือต้องคิดที่จะ ไปทำร้ายคนอื่นหรือไปฉกชิงของคนอื่นอย่างนั้นถึงจะชั่ว แต่ถ้าหากว่าไม่รู้ไม่คิดว่า
และขณะที่เข้าใจถูกเนี่ยขณะนั้นไปทำร้ายคนอื่นไหม
ขณะที่เข้าใจถูกไม่ทำร้ายคนอื่น
ไม่ทำร้ายตัวเองด้วย
ไม่ทำร้ายตัวเองด้วย
ไม่มีจิตเป็นอกุศลในขณะนั้น เพราะฉะนั้น
ค่ะถ้ามีความเห็นถูก
เรากำลังทำร้ายตัวเองตลอด หมายถึงว่าจิตเป็นอกุศลบ่อยๆ แต่ก็ไม่รู้ โดยเฉพาะความไม่รู้เนี่ยแหละที่ทำร้ายใจมากกว่ากิเลสอื่น ถ้าศึกษาธรรมะจะรู้ว่าความไม่รู้เนี่ยเกิดกับกิเลสทุกอย่างเลย แต่พอไม่รู้ความจริงก็คือคิดว่าไม่รู้ก็เฉยๆ นั่งเฉยๆก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไร นั่นแหละชั่วแล้ว
นั่งเฉยๆก็ชั่วเหรออาจารย์
มีจิตหรือเปล่าครับ
แค่นั่งเฉยๆ
ชั่วต้องไปฆ่าคนอื่นหรือเปล่า
ก็เรายังไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครแค่นั่งเฉยๆก็ชั่วเหรอคะ
เพราะฉะนั้นความเดือดร้อนเนี่ย พระองค์ทรงแสดงในพระไตรปิฎกว่า ธรรมะสามประการที่ ขุดรากของตัวเองคือ โลภะโทสะโมหะ สามอย่างนะฮะ ไม่ใช่แค่โลภะโทสะ เมื่อโลภะเกิดขึ้น ย่อมไม่เห็นอัตถะ ย่อมไม่เห็นธรรมะ ขณะที่ติดข้องเกิดขึ้นไม่เห็นความจริง ขณะที่โกรธเกิดขึ้นครับ
อาจารย์เดี๋ยวขอโทษขอฟังใหม่อีกครั้งที่อาจารย์บอกว่า ธรรมะเกิดขึ้น
สามประการ ย่อมขุดรากของบุคคลนั้น ขุดรากคือทำร้ายบุคคลนั้นแล้ว
ธรรมะที่เกิดขึ้น
เหมือนกับ ครับ สามประการ
ขุดลากแล้วก็
ทำร้ายบุคคลนั้นแล้ว
ทำร้าย
เหมือนกับขุยไผ่ที่เกิดขึ้น เมื่อเกิดย่อมทำให้ต้นไผ่ตาย กิเลสเกิดขึ้นคือโลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ย่อมทำร้ายบุคคลนั้นแล้ว ทำร้ายจิต แต่มีสภาพธรรมะซึ่งปรุงแต่งให้จิตดีหรือไม่ดี กิเลสคือโลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จิตร้ายและในขณะนั้น เดือดร้อนใจในขณะนั้น เหมือนไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย แต่ขณะนั้น ทำร้ายใจสะสมความไม่รู้เพิ่มขึ้นแล้ว
ก็คือถ้าหากถ้าเรานั่งเฉยๆยังไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนขณะนั้นอาจจะคิดอยู่ก็ได้ใช่ไหมคะแล้วก็ทำร้ายตัวเองด้วยแล้วก็คิดที่จะทำร้ายคนอื่นด้วยอย่างนั้น
ยังไม่ต้องคิดถึงทำร้ายคนอื่นใช่ไหมครับ แค่นั่งเฉยๆ ฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย ตอนฟังไม่รู้เรื่องน่ะทำร้ายแล้ว
อ๋อค่ะเข้าใจแล้วอาจารย์
เพราะไม่รู้เกิดขึ้นในขณะนั้น
คือ ถ้า ขณะนั้นก็ไม่พอใจแล้วแล้วก็หงุดหงิดด้วยเอ๊ะทำไมไม่เข้าใจ
ขณะที่ไม่ต้องตอนคนละขณะ แม้แต่ขณะที่ไม่ต้องไม่พอใจ แค่ฟังแล้วก็เฮ้ย สงสัย ความสงสัยที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปัญญา วิจิกิจฉาก็เกิดขึ้น ขณะนั้นไม่ได้โกรธ แต่สงสัยแล้วก็ฟังแล้วก็ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า ขณะนั้นกิเลสเกิดขึ้นในใจแล้ว ทำร้ายใจลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงทรงแสดงอกุศลธรรมเก้ากอง มีตั้งแต่อาสวะ กิเลสที่ไหลไป หมักดอง ไม่รู้ตัวเลย แต่กว่าจะโกรธเกิดขึ้นมีกำลังที่คิดทำร้ายคนอื่นเนี่ยอยู่ดีๆจะต้องไม่ชอบคนนั้นก่อนหรือเปล่า ค่อยๆสะสมหรือเปล่าหรืออยู่ดีๆก็โกรธแรงๆขึ้นมาครับ
ต้องสะสมมาก่อนค่ะอยู่ดีๆก็ยังไม่โกรธ
ต้องค่อย ต้องค่อยๆไม่ชอบคนนั้นทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็ก
ค่ะ
ก็คือสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เหมือนกัน กิเลสเกิดขึ้น เห็นอะไรอาหารเนี่ย สวยๆหรือเห็นอะไรที่สวยๆหรือชิมรสอาหารที่ดีเนี่ย ไม่ต้องบอกให้ติดข้องก็ติดข้องทันทีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไวไหมฮะ
ไวค่ะ
เพราะสะสมจนคุ้นชิน แล้วตอนที่เราไม่รู้ตอนที่เราไม่ได้ติดข้องเยอะๆเนี่ย มันมีตอนที่ติดข้องแบบเบาบางด้วย ซึ่งจะรู้ต่อเมื่อ ปัญญา ระดับสูง ยิ่งมีปัญญาระดับสูงมากมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นกิเลสมากเท่านั้น คนทั่วไปเขาบอกเขาก็ไม่ต้องศึกษาธรรมะก็เขาก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเขาไม่ได้มีกิเลส คำนี้ได้ยินบ่อยไหมครับ
ได้ยินบ่อยค่ะ
เพราะเขาไม่มีปัญญารู้ความจริงว่ากิเลสมี ไม่รู้จักกิเลสด้วยเช่นความไม่รู้เป็นต้น ต่อเมื่อปัญญารู้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเห็นกิเลสมากเท่านั้น ยิ่งเห็นความไม่ดี มากเท่านั้น เด็กทารกก็ไม่ได้ทำชั่ว ถูกต้องไหมฮะถ้าคิดทั่วๆไป
ค่ะ
แต่ความจริงเด็กทารกมีจิต เด็กทารกก็มีคิด และก็มีคิดด้วยความไม่รู้แล้วก็มีตอนร้องไห้มีตอนติดข้องพอใจ เพราะฉะนั้นการอยู่เฉยๆแต่มีจิต มีคิด มีความไม่รู้เกิดขึ้น อยู่เฉยๆจึงไม่ได้หมายความว่าไม่มีกิเลส กิเลสจึงแบ่งเป็นสามระดับ อนุสัยกิเลส ปริยุทธานะกิเลส วีติกรรมกิเลส อนุสัยกิเลสคือกิเลสที่นอนเนื่องเหมือนกับเชื้อโรค ความหมายก็คือสมมติถ้าเรามี ตอนนี้เราไม่เป็นหวัด แต่ถ้าหวัดเกิดขึ้นเมื่อไหร่ถามว่าต้องมีเชื้อโรคไหม
ต้องมีค่ะ
ถึงจะป่วยใช่ไหมครับ
อย่าง ค่ะ
เพราะฉะนั้นเชื้อโรคก็คือกิเลสที่นอนเนื่อง
ก็
แต่พอได้ปัจจัยคือได้เห็นสิ่งที่ดี เรามีโลภะที่ติดข้องพอได้เห็น สิ่งที่ดีก็เกิดคิดชอบขึ้นมายังไม่ได้ทำทางกายวาจานะฮะแค่คิดขึ้นมาก็เป็นปริยุทธานะกิเลส คิดในใจขึ้น แต่ถ้าชอบมากๆอยากจะเอาแล้วอยากจะขโมย ก็เป็นวีติกมกิเลสคือกิเลสที่ล่วงออกมาทางกาย กิเลสจึงมีสามระดับ แต่เราไปคิดแค่กิเลสระดับกายวาจาคือวีติกมกิเลสเท่านั้น เราไม่ได้คิดถึงกิเลสซึ่งเป็นคิดในใจ และกิเลสซึ่งนอนเนื่องซึ่งเป็นอนุสัยด้วย ซึ่งเป็นเชื้อที่ทำให้เกิด การกระทำที่ไม่ดีทางกายวาจา
ตอนนี้คิดเลยไปอะค่ะอาจารย์อาจจะนอกนอกเรื่อง คิดถึงว่าถ้าอย่างนี้อาจารย์ สัตว์ก็มีจิตมีเจตสิกเหมือนกัน แล้วอย่างนั้น สัตว์มีกิเลสไหมเพราะสัตว์เขาก็ทะเลาะกันเหมือนกันเขาก็
ทะเลาะกันเพราะอะไรครับ
ทำความ
โต๊ะทะเลาะได้ไหม
ไม่นั่นน่ะสิคะอาจารย์อย่างนั้น
เพราะ
ก็คือสัตว์ก็มีกิเลสเหมือนกัน
สุนัขเห็นไหมครับ
ใช่ไหมคะ
สุนัขเห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
เพราะฉะนั้นใครเห็น จิตเห็น จิตเห็นของสุนัขกับจิตเห็นของเราเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นแล้ว สัตว์คิดไหม
ถ้าอย่างนี้เขาเขาต้องคิดอะค่ะอาจารย์เพราะไม่งั้น
ถ้าไม่คิดเขาจะรู้ว่ามันเป็นสุนัขตัวอื่น
ค่ะแล้วเขาก็แย่งอาหารกันด้วย
เขาต้องรู้ว่าเป็นอาหารถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเห็นแล้วคิดว่าเป็นอาหาร
ค่ะ
นั่นคือคิด แล้วก็พอใจในอาหาร ถ้าไม่พอใจจะทะเลาะกันไหมครับ
อาจารย์อย่างนี้ก็ สัตว์นั้นก็ได้สะสมความเห็นผิดไม่ได้แตกต่างกับมนุษย์เพียงแต่รูปร่างต่างกันเท่านั้นเอง
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นสัตว์ คน เทวดาพรหม เรียกสมมุติตามรูปร่างที่ต่างกันแต่ความจริงก็คือการประชุมกันของแข็ง และก็มีจิต มีเจตสิก ธรรมะซึ่งปรุงแต่งจิตเหมือนกัน
ค่ะ
พระองค์ถึงทรงแสดงไงครับว่าภพภูมิที่มีแตกต่างกันและเราก็เคยเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานมานับชาติไม่ถ้วนแล้ว ก็เพียงการสืบต่อของของ เกิดแล้วก็ตามกรรมที่เป็นปัจจัยให้เกิด ธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงแสดงเทศนาไว้ สองอย่างคือเป็นความละเอียดลึกซึ้ง ในเทศนาสูตรนะครับว่า ธรรมเทศนาประการที่หนึ่งที่พระตถาคตพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงแสดงว่า ข้อที่หนึ่งคือ เธอทั้งหลายจงเห็นบาปโดยความเป็นบาปนี่ประการที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองคือ เมื่อเธอทั้งหลายครั้นเห็นบาปโดยความเป็นบาปแล้ว จงเบื่อหน่ายจงคลายกำหนัด จงปลดเปลื้องในบาปนั้น พระธรรมเทศนาประการแรกคือเธอทั้งหลายจงเห็นบาปโดยความเป็นบาป บาปเนี่ยเป็นสภาพธรรมะซึ่งมีจริงเป็นธรรมะซึ่งเป็นอกุศลธรรมเป็นธรรมะที่ไม่ดี แต่ทำไมพระองค์ทรงแสดงว่าเธอทั้งหลายจงเห็นบาปโดยความเป็นบาป บาปมีจริง แต่สัตว์โลกเนี่ยไม่รู้ด้วยว่าเป็นบาป แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าบาปเนี่ยเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นพระองค์ถึงทรงแสดงว่าเธอทั้งหลายจงเห็นบาปโดยความเป็นบาป เห็นในที่นี้คือปัญญาเห็น มีตั้งแต่หลายระดับคือปัญญาในขั้นการฟัง เริ่มมีความเข้าใจถูกว่าบาปนั้นคือธรรมะซึ่งมีจริง ดังนั้นการเห็นบาปโดยความเป็นบาปเนี่ยไม่ใช่เป็นการเห็นบาปโดยว่าเป็นธรรมะไม่ดีนะไม่ควรทำไม่ใช่อย่างนี้นะครับโดยอันนั้นคือศาสนาอื่นหรือบุคคลอื่นเขาก็เห็นทั่วๆไปกันว่าบาปไม่ดีไม่ควรทำ แต่เธอทั้งหลายจงเห็นบาปโดยความเป็นบาปเนี่ยพระองค์ทรงแสดงโดยนัยยะที่ว่า ซึ่งพระองค์ทรงแสดงว่าบาปคือธรรมะที่ไม่ดีเนี่ยเป็นธรรมะซึ่งเป็นเจตสิกธรรมคือธรรมะซึ่งปรุงแต่งจิต คือโลภะ ก็เป็นธรรมะซึ่งเป็นบาป โทสะก็เป็นสภาพธรรมะซึ่งเป็นบาป โดยเฉพาะโมหะคือความไม่รู้ก็เป็นธรรมะซึ่งเป็นบาปเหมือนกัน คือไม่รู้ความจริง ไม่รู้อะไร อวิชชาความไม่รู้คือไม่รู้ความจริงของความจริงที่เป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละอย่าง ไม่รู้ว่าโลภะเป็นธรรมะ ไม่รู้ว่าโทสะเป็นธรรมะ แล้วก็ไม่รู้ว่าโมหะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ด้วย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงทรงแสดงความจริงตั้งแต่เบื้องต้นคือ อริยสัจธรรมคือธรรมะซึ่งเป็นธรรมะซึ่งมีจริงที่เป็นอริยสัจจะ คือธรรมะซึ่งเป็นความจริงที่ประเสริฐ ความจริงที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นธรรมเทศนาข้อที่หนึ่งที่พระองค์ทรงแสดงว่าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะตรัสความจริงเนี่ยพระองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาประการที่หนึ่งว่า เธอทั้งหลายจงเห็นบาปโดยความเป็นบาป นั่นก็คือความลึกซึ้งแล้วว่า ไม่ใช่พวกเธอทั้งหลาย จงเห็นบาปโดยความเป็นเรานะ ถ้ามีเราไม่ดี มีเราโกรธมีเราติดข้อง มีเราที่ทำไม่ดี นั่นก็คือไม่ได้เห็นบาปโดยความเป็นบาป เห็นบาปโดยความเป็นเราที่ไม่ดี ก็เป็นผู้ที่ไม่รู้ในขณะนั้น เมื่อไม่รู้ก็ยึดถือ เมื่อยึดถือก็ติดข้อง ติดข้องแล้วไงครับติดข้องแล้วสิ่งเหล่านั้นที่เคยยึดถือว่าเป็นตัวเราที่ทำไม่ดี ก็เดือดร้อนกับความไม่ดีที่เกิดขึ้น ดังนั้นคำถามที่เวลาคนเกิดทำอกุศลไม่ดีก็จะบอกว่า หรือเริ่มศึกษาธรรมะเบื้องต้น แล้วศึกษาแล้วไม่เข้าใจเนี่ยพออกุศลเกิดขึ้นก็จะถามว่าทำยังไงไม่ให้โกรธ ทำยังไงไม่ให้ติดข้อง ทำยังไงไม่ให้ เกิดกิเลสที่ไม่ดีเป็นต้น แต่พระองค์ทรงแสดงว่าการที่จะเข้าใจบาป โดยธรรมเทศนาประการที่หนึ่งว่าเธอทั้งหลายจงเห็นบาปโดยความเป็นบาปเนี่ย ไม่ใช่ว่าไปมีตัวตนที่จะพยายามไปละอกุศล แต่ให้เข้าใจอกุศลเข้าใจบาปว่าคือธรรมะ นี่คือคำจริงของพระพุทธเจ้าที่พระองค์จะทรงแสดงเทศนาเสมอๆว่าธรรมเทศนาของพระองค์นะ ไม่ใช่ว่าให้ละบาปด้วยความไม่รู้ แต่รู้จักบาปโดยความเป็นธรรมะ ดังนั้นเมื่อรู้จักบาปโดยความเป็นธรรมะคือเธอทั้งหลายจงเห็นบาปโดยความเป็นบาปก็ไม่มีเราทำบาป บาปเกิดแล้วมีปัจจัยก็เกิด แต่เมื่อบาปเกิดแล้วสิ่งที่ประเสริฐก็คือ ความเข้าใจถูกในความเป็นธรรมะไม่ใช่เราเพิ่มขึ้น นั่นคือหนทางที่จะเป็นหนทางที่จะละคลายบาป ธรรมเทศนาประการที่สอง เมื่อเธอทั้งหลายครั้นเห็นบาปโดยความเป็นบาปแล้ว จงเบื่อหน่าย จงคลายกำหนัด จงปลดเปลื้องในบาปนั้น มีคำว่าเธอทั้งหลายครั้นเห็นบาปคำว่าเห็นบาปในที่นี้คือปัญญาเห็นรู้ความจริงว่าบาปเป็นธรรมะ เริ่มตั้งแต่ขั้นการฟัง ฟังแล้วค่อยๆสะสมการฟังเข้าใจถูกจากความจริง ซึ่งหาได้ยากว่าธรรมะเป็นอนัตตาเนี่ยเป็นคำที่หาได้ยากยิ่งเพราะส่วนใหญ่ก็คือเป็นเราเป็นสัตว์บุคคล เกิดมาในสังสารวัฏก็จะได้ยินแต่คำเหล่านี้คือคนนี้ตัวเราคนนั้นสัตว์สิ่งของนี่คือความเป็นอัตตาความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่พอเราเข้าใจตรงนี้เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ในความเป็นธรรมะเพิ่มขึ้น ความเบาใจด้วยปัญญาก็เกิดขึ้น เบาใจในความเป็นธรรมะ ดังนั้นเมื่อเธอทั้งหลายครั้นเห็นบาปโดยความเป็นบาปแล้ว จงเบื่อหน่าย จงคลายกำหนัด จงปลดเปลื้อง ในบาปนั้น คำว่าจงเบื่อหน่ายเนี่ยไม่ใช่เราสั่งว่าให้เบื่อหน่าย จงคลายกำหนัดคำว่าจงก็ไม่ใช่ จงปลดเปลื้องในบาปนั้นให้เข้าใจโดยนัยยะของเทศนาโดยพระสูตรครับว่า คำว่าจงเนี่ย จงเบื่อหน่ายคือหน้าที่ของธรรมะซึ่งทำให้เกิดความเบื่อหน่ายด้วยปัญญา จงคลายกำหนัดก็เป็นหน้าที่ของธรรมะจึงไม่มีตัวเราสั่งตั้งแต่ต้น แต่เป็นตัวธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงโดยนัยยะของพระสูตรว่าเมื่อปัญญาเกิดเมื่อไหร่ ปัญญาเกิดว่าอะไร ปัญญาเกิดเข้าใจว่าบาปเป็นบาปเป็นธรรมะ คำว่าเบื่อหน่ายในที่นี้หมายถึง ไม่ใช่โทสะซึ่งเกิด ความขุ่นใจ แต่เบื่อหน่ายเพราะว่า เมื่อไม่มีเรามีแต่ธรรมะ จึงเบื่อหน่ายสังเวชด้วยปัญญาที่เห็นความจริงว่า มีแต่ธรรมะเท่านั้นอะไรที่เราติดข้องเรายึดถือ สิ่งนั้นก็คือเป็นแต่เพียงเสียงที่ปรากฏเท่านั้น เสียงเป็นแต่เพียงเสียงไม่ใช่เสียงใคร ที่เคยยึดถือว่ามีตัวเรามีสิ่งต่างๆความจริงก็คือแค่ คิด เรื่องที่คิดก็แล้วแต่ว่าจะคิดตามการสะสมก็คิดไปว่าเป็นคนนั้นเป็นคนนี้เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้คิดให้สุขก็ได้คิดให้ทุกข์ก็ได้ คิดว่าเป็นเศรษฐีคิดให้ว่าเป็นคนยากจนคิดว่าเป็นคนที่ร่ำรวยอะไรต่างๆสุขทุกข์จึงอยู่ที่ ปัญญาหรืออกุศลที่คิด ยิ่งเรามีความเป็นเรามาก ก็เป็นปกติที่จะคิดไปโดยความเป็นเรา แต่เพราะเราได้ได้ฟังคำจริงในความเป็นธรรมะเพิ่มขึ้น ก็เริ่มรู้จักความจริงของความเป็นธรรมะก็เริ่มเบื่อหน่ายในความเป็นเรา เบื่อหน่ายด้วยปัญญา ไม่ใช่เบื่อหน่ายด้วยความ ไม่ชอบใจ แล้วก็เมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็คลายกำหนัด คลายกำหนัดคือคลายความยึดถือว่าเป็นเราเป็นสัตว์บุคคล ความติดข้องมีหลายอย่าง โลภะที่ประกอบด้วยความเห็นผิดสี่ประการ คือความติดข้องเนี่ยเวลาเกิดขึ้นเนี่ยก็ติดข้องในความเห็นผิด ความหมายก็คือเมื่อไหร่ที่เรายึดถือว่ามีเรามีสัตว์บุคคลต้องมีความพอใจในความเห็นนั้น ดังนั้นเมื่อไหร่ที่มีความเห็นผิดก็มีความติดข้องในความเห็นผิดด้วย โลภะจึงมีแปดแบ่งเป็นอย่างละสี่ก็คือประกอบด้วยความเห็นผิดสี่ ซึ่งแล้วแต่กำลังของโลภะถ้ามีโสมนัสมีกำลังตามเวทนา นี่คือการยกตัวอย่าง และก็ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดสี่คือพอใจในรสอาหารพอใจในรูปสวยๆพอใจในเสียงเพราะๆแต่ไม่ได้มีความยึดถือด้วยความเห็นผิดว่าเป็นเราเป็นสัตว์บุคคลในขณะนั้น ดังนั้น เธอจงคลายกำหนัด คลายกำหนัดคือกำหนัดคือตัวโลภะ ซึ่งเป็นความยินดีติดข้อง แต่จะคลายความยินดีติดข้องเนี่ยต้องเป็นระดับตามการละว่าจะละ กิเลสอะไรก่อน ดังนั้นกิเลสที่จะต้องละก่อนก็คือ ละความติดข้อง ที่ประกอบด้วยความเห็นผิดก็คือ ละความยึดถือว่าเป็นเราเป็นสัตว์บุคคลนั่นเอง เพราะฉะนั้น เธอจงคลายกำหนัดก็คือคลายความติดข้องในความเป็นเรา พอคลายกำหนัดแล้วใช่ไหมครับก็จะคลายกำหนัดในกิเลสอื่นๆเช่นคลายความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสเมื่อเป็นพระอนาคามี แต่ต้องกลับมาที่ความเป็นพระโสดาบัน แล้วเธอก็จงปลดเปลื้องในบาปนั้นคำว่าปลดเปลื้องก็คือ คลายบาปไปทีละน้อย จนหมดสิ้น เธอจงเห็นธรรมเทศนาของพระองค์ว่ามีสองประการ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับประการที่หนึ่ง เธอทั้งหลายจงเห็นบาปโดยความเป็นบาป นี่คือธรรมเทศนาของพระองค์ที่ตรัส ประการที่สอง เมื่อเธอทั้งหลายครั้นเห็นบาป โดยความเป็นบาปแล้ว จงเบื่อหน่ายจงคลายกำหนัด